ค่ะ เข้ามาเร็ว เข้ามาเร็ว เราเหงา
กลัวอะไรครับพี่เต้ย
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วใช่มัน
มันเหงาเหรอ
ขอเอฟชุด
เหงา อะไรนะคะ
ขอเอฟชุด
ใส่เออชุดอะชุดมันเล็กอยู่แล้วแล้วยังจะ
พี่อู๊ด
เย็บเอง
หลวมอีกอะเออ
เย็บเองเหรอ
เย็บเอง
แหมไปทำนมมาใหม่ไม่ต้องค่ะยายเส
อะไรนะ
นมใหญ่มากนมใหญ่กว่าเต้ยอะ
ไปทำนมมาใหม่จะเอฟชุดเต้ยได้ยังไงคะ
อ่ะเริ่มไลฟ์แล้วเริ่ม
อ่ะ 5 4 3 2ค่ะ
เราเริ่มไรแล้ว
ค่ะ
ยินดีกับมหาบัณฑิตค่ะ
ขอบคุณค่ะ จริงๆก็จบมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้เอาชุดครุยมาถ่ายรูปกับอเล็กซ์ค่ะ
ค่ะเห็นว่า5
แบบ
ปีเลย
เอาแบบเต็ม max ค่ะ
อ๋อ
เขาแบบให้ max แค่ไหนเรา ทำเต็มที่เลยค่ะใช่
แสดงว่ากว่าจะได้มามันก็เหนื่อยยากลำบากเหมือนกันใช่ไหม
ก็เหนื่อยก็ยากเหมือนกันค่ะ เพราะด้วยความที่เราก็ทำงานอื่นๆด้วยเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็ได้มานั่งทำ thesis จริงๆ ช่วงโควิดเลยค่ะ ใช่ค่ะ แบบมีเวลามานั่งแบบทำ paper อะไรแบบนี้
มันยากยังไงบ้างมันลำบากยังไงแล้วกว่าจะได้ปริญญานี้
คือการลงพื้นที่สำหรับเต้ยอ่ะมัน joy มาก แต่การทำ paper อะ <laughs> มันไม่ไหวอ่ะ
อย่างช่วงที่แบบงานเยอะๆมันมีแบบถอดใจบ้างไหมเต้ยว่าแบบ
ไม่ไหวแล้ว
จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีอะไรอย่างเงี้ย
เต้ยรู้สึกว่ายังไงต้องเอาให้จบค่ะ
เออ
คือรู้สึกว่ามันไม่จบไม่ได้ แล้วก็โชคดีที่มี เพื่อนๆที่คณะด้วยรุ่นพี่ที่คณะด้วยที่แบบช่วยๆกันแบบ cheer up กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอเล็กซ์ด้วยก็เหมือนกันค่ะ
หิ้วปีกกันมายังไงบ้างอะไร
หิ้วปีกมากค่ะ <laughs> คือแบบช่วยกันหิ้วมากๆเลยค่ะ
เออ แต่พอได้มาแล้วก็ภูมิใจ
ก็ภูมิใจค่ะ เพราะว่าเราก็ตั้งใจเรียนตรงนี้มาด้วย เพราะว่าเราทำ EEC อยู่ด้วยกันด้วย
แทบน็อกไหมครับพี่เต้ยค่ะกับการทำ thesis
พี่เคยทำ thesis ปริญญาโทไหมคะ
เออ
เออเห็นว่า
ปริญญาเอกจะไปไหมเต้ย หลับแล้วเหรอ
นอนมาแล้ว
หลับก่อนเลยค่ะ ยังดีกว่าค่ะ ให้อเล็กซ์ไปก่อนเลยค่ะ
อ๋ออันนี้เขาจะเรียนต่อ
เขาจะเรียนหรอ
<laughs> ไม่น่า ไม่ต้องลองถามเขาดูค่ะ
ทำไม thesis
เห็นว่าแบบว่าจะเอาสิ่งที่เรียนมาปรับใช้กับศูนย์ที่เราทำ
จริงๆแล้วเราตอนที่เรียนเราก็ได้เอามาปรับใช้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคณะที่เรียนเป็นสังคมศาสตร์สิ่งแวดล้อม ซึ่งมันก็ตรงเลยกับ EEC ด้วยค่ะ ใช่
ทำไม thesis ต้องเป็นเต่ามะเฟือง
อันนี้
ทำไม thesis ต้องเป็นเต่ามะเฟืองเหรอ ก็ จริงๆเต้ยสนใจอยู่หลายเรื่องเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนใจเป็นพิเศษว่าเฮ้ยมันมีเต่ามะเฟือง ซึ่งเป็นแบบสัตว์ดึกดำบรรพ์นะคะ อยู่มาตั้งแต่สมัยไดโนเสาร์เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเขากำลังจะใกล้สูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ดิ ไม่อยากให้เขาสูญพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำว่าแบบ คนตรงพื้นที่ตรงนั้นอ่ะมีการอนุรักษ์เขายังไงบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อยากทำเพื่อต่อยอดให้เต่ามะเฟืองเขาแบบอยู่กับเรานานๆ แล้วก็โชคดีมาก ที่พอตอนทำปุ๊บอ่ะเขาขึ้นมาวางไข่ปีนั้นเลยอะค่ะ ก็เลยแบบโอ้ดีใจดีใจสุดๆ
ทำให้ทีสิทธ์เราสมบูรณ์แบบ
ถามว่าสมบูรณ์แบบไหมก็สมบูรณ์แบบเพราะตอนแรกอะไม่รู้ว่าจะสูญพันธุ์ไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากประกาศจบไปพี่เต้ยมีหน่วยงานไหนติดต่อเข้ามาแบบอยากจะให้แบบช่วยเหลือต่างๆไหมคะมีไหมคะ
หรือต่อยอดหรืออะไรยังไง
อืม
จริงๆตั้งแต่ที่ทำอยู่อะค่ะเราก็เหมือนได้ไปคุยกับกรมต่างๆอยู่ด้วยเหมือนกันค่ะก็มีเรื่องน่ายินดีมากๆเลยเกี่ยวกับเต่ามะเฟืองค่ะคือ หนูพูดได้ใช่เปล่ามันดูจริงจังไปหรือเปล่านะ คือเต้ยดีใจมากๆแล้วอินมากๆจริงๆเพราะว่าคนไทยอะค่ะ สามารถทำเรื่อง อนุบาลเต่ามะเฟืองได้อะเพราะว่าคือต้องเล่าก่อนว่าอนุบาลมันคือการที่แบบเอาลูกเต่าอะค่ะมาเลี้ยงมาเพาะเลี้ยงเขาแต่ปกติแล้วเต่ามะเฟืองอะเป็นเต่าที่อนุบาลไม่ได้เลยเพราะว่าเขาเป็นเต่าทะเลน้ำลึกเขาจะว่ายลงข้างล่างตลอดทำให้ พออนุบาลเขาได้แป๊บหนึ่งเขาก็จะตายอะค่ะแต่ตอนเนี้ยสามารถทำได้แล้วค่ะคนไทยเก่งมากๆเลยจริงๆค่ะอยู่ที่ภูเก็ตค่ะใช่เป็น กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งค่ะปรบมือให้มากๆ
เราไปลงพื้นที่มาแล้วใช่ไหมคะอันนี้
เต้ยเคยไปมาแล้วค่ะแล้วก็ได้เจอเต่ามะเฟืองที่แบบปกติเวลาเขาออกไข่มาแล้วเจออะค่ะเขาจะตัวแค่นี้ใช่ไหมคะแต่พอเต้ยไปอะเต้ยแบบน้ำตาไหลเลยอะเพราะเขาแบบ ได้ตัวเท่านี้แล้วเลยอะก็เลยแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ภูมิใจกับคนไทยมากๆเลยค่ะ
อ่ะแต่
ซึ่งตอนนี้เรายังเหมือนน้ำตาคลอเลย อันนี้คือเรา
เหรอคะ
น้ำตาซึม
อินแบบว่าตื้นตัน
ซึ้งอยู่
มันอินนะมันอินมันอิน
อันนี้เป็นความรู้สึกที่แบบว่า
แต่หลายคนก็ชื่นชมกับความสัมพันธ์ของอเล็กอะไรเงี้ยคือเรียนกันตั้งแต่ตอนที่คบกันแม้จะเลิกกันไปแต่ก็ยังจับมือเรียนกันจนจบอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ก็ดีค่ะก็ขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้ทั้งเต้ยแล้วก็อเล็กซ์เลยค่ะเราสองคนรู้สึกว่ามันเป็น relationship ที่ดีมากๆอะค่ะเป็น เหมือนเป็น partner ในชีวิตเป็นเพื่อนกันเป็นเหมือนเป็นครอบครัวอะไรอย่างนั้นไปแล้วเลยอะเราไม่เคยมีจุดไหนที่เราแบบ มันเคยมีคนพูดว่าแบบเออเลิกกันไปแล้วกลับมาคุยกันได้ยังไงเราไม่เคยหยุดคุยกันเลยอะค่ะคือเหมือนกับเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตลอด
ก็ยังมีโครงการที่ทำร่วมกันอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ก็ยังทำ EEC อยู่ด้วยกันค่ะใช่ค่ะแต่ว่าพี่อเล็กซ์เขาก็จะไปลง field ซะส่วนใหญ่ค่ะแต่ว่าเต้ยก็จะ อู้งานหน่อย
ซึ่งทั้งคน
<laughs>
ทั้งคนของตัวเอง
ของเราและคนเขาก็เข้าใจ
ก็เข้าใจ
เข้าใจค่ะก็ขอบคุณทั้งสองฝั่งที่เข้าใจด้วยเพราะว่าเต้ยรู้สึกว่าสิ่งที่เต้ยกับอเล็กซ์ทำอ่ะมันมีประโยชน์กับสังคมอะค่ะแล้วก็เราสองคนไม่ได้มีแบบเรื่องอะไรแบบนั้นจริงๆคือมันเป็นความจริงใจต่อกันมากๆจริงๆอะค่ะเออแล้ว
จริงๆได้ต้องอธิบายคนของเราก่อนไหมว่าแบบเฮ้ย
จริงๆต้องคุย ต้องอธิบายไหมหรือเขาเข้าใจด้วยตัวเอง
เรายังต้องคุยกับอเล็กอยู่เพราะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเรื่องเรียนยังไงทำงาน
สำหรับของฝั่งของเต้ยอะไม่ได้คุยมากเพราะว่าเต้ยเชื่อว่าเขารู้อยู่แล้วค่ะใช่เขาเห็นอยู่แล้วแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเพราะระหว่างนี้เราก็เออเดี๋ยวต้องไปประชุมนะเดี๋ยวคุยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันเป็นเพื่อนมากๆเลยค่ะเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลย
แต่เขาก็ไม่เคยแบบเอ่ยปากถามใช่ไหมคุณเจมส์ว่าแบบ
แล้วเคย
อะไรยังไง
อะไรเออ
พี่เจโตไม่ได้ถามเลย
มี ข้อสงสัย
เขาเข้าใจ
หลายๆคู่อยากทำเหมือนเต้ยได้เต้ยมีวิธีหรือมีทริคอะไรแบบบอกกับเขาไหมคะ
เต้ยไม่มีทริคหรือวิธีอะไรค่ะแต่เต้ยเชื่อว่ามันคือความจริงใจของทั้งเต้ยและอเล็กซ์ที่มีต่อกันนะคะจริงใจและปรารถนาดีต่อกันนะโอเคในขณะที่เราคบกันมันอาจจะมีการคุยกันไม่เข้าใจบ้างแต่นั่นมันเป็นแค่อารมณ์อะแต่ว่าความรักและความจริงใจที่เรามีต่อกันในฐานะของเพื่อนคนหนึ่งอะมันสำคัญกว่าค่ะใช่
แล้วคู่เราที่เห็น
ก็เลยไม่มีทริคอะไรให้
เราลงรูปกับอเล็กบ่อยกว่าคนของเราอีก
เออ
หลายคนก็อยากเห็น moment เต้ยเจโตมาก
หรอคะ
อ๋อไปเที่ยวกันมาด้วยใช่ไหม
โดยเฉพาะพี่
ลงได้เหรอ
คะ
<laughs> ลงได้สิ
ลงได้เหรอ ก็เดี๋ยว ถ้าใช่ถ้า ทำใจได้ไม่เขินมากเดี๋ยวจะลงค่ะ
ทำไมเรากลัวคนแบบเพื่อนมาแซวอะไรเงี้ยแบบเออ
อ๋อ แซวหรือ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็ คือสำหรับ พี่เจโตก็เพิ่งคุยกันมาปีกว่าๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะรอให้มันแบบนานกว่านี้สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยรอให้มันอยู่ตัวนิดนึง
นะ
ไม่ตีกันเยอะบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
แสดงว่ามี
แต่ตอนนี้ก็มีถ่ายเก็บไว้แล้วบ้างใช่ไหมครับ
สต็อกไว้เยอะ
ก็ไปเที่ยวก็ต้องมีบ้างค่ะแต่ว่า
เป็น photobook ได้ยัง
<laughs> บ้า
เออแสดงว่า
เขาว่าถ่ายรูปสวยก็น่าจะได้อวดได้เห็นอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะ
ค่ะ ก็ถ่ายรูปสวยค่ะ ส่วนใหญ่ก็เลยมีแต่รูปเต้ย
แต่เขาก็ลงไอจีบ่อยกันนะคะลูก
อ๋อคือจริงๆแล้วอ่ะก็ไม่ได้กะเกณฑ์อะไรกันหรอกค่ะ คือถ้าเขาอยากลงก็ลงอะไรเงี้ยเต้ยก็มีลงบ้าง story อะไรเงี้ยอยู่ที่ว่าจะแบบผ่านมาเห็นหรือเปล่า
เห็นหรือเปล่า ตั้งเร็วแค่ไหน
ลงกันลบเลย
อย่างทุก
อ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น
ภาพที่เขาถ่ายไว้นี่ทำให้เรายิ้มได้ในทุกภาพไหมครับ
ไม่ค่ะส่วนใหญ่เต้ยตาปรือค่ะ
เออ
<laughs> ส่วนใหญ่ที่เขาถ่ายให้เต้ยจะแบบ
<laughs> เบลอๆเหรอ
ใช้ตาปรือแบบตาปรือทุกรูป
อ๋อ
อ่ะหนึ่งปีกว่าๆที่คุยกันมาเป็นยังไงบ้าง
อะไร ก็ ถือว่าได้เรียนรู้จาก ตัวเองค่ะ มันกลายเป็นว่าการมาคุยกันทำให้เราทั้งคู่ได้เรียนรู้จากตัวเองกันมากขึ้น แล้วก็เรียนรู้จักกันผ่านการเรียนรู้จากตัวเองงงปะคะ คือมันจะแบบว่ามันจะมีคู่ที่แบบคุยกันแล้วก็เรียนรู้กันง่ายๆอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันเหมือนกับเอ๊ะเขาเป็นอย่างนี้เราเป็นอย่างนี้เราจะยอมรับเขาในแบบที่เขาเป็นเขาจะยอมรับในแบบที่เราเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ปรับกันเยอะไหม
ก็เต้ยเชื่อว่าทุกคู่มีการปรับอยู่แล้วค่ะแต่คู่นี้ก็ปรับอยู่แล้วค่ะปรับ
การไม่เปิดตัวเยอะมันทำให้ความรักเราราบรื่น มากขึ้นไหมคะ
การไม่เปิดตัวเยอะหรอคะ ราบรื่นเยอะขึ้นไหม ไม่รู้ค่ะเต้ยเชื่อว่าถึงจะเปิดไม่เปิดมันก็เหมือนกันแหละเพราะว่าเราก็คุยกันปกติ
พาไปเจอเพื่อนอย่าง
พาไปเจอเพื่อน หมายถึงแก๊งไหน
โฟบี้ แก๊งโฟบี้อ่ะที่ก่อนหน้านี้เหมือนแต้วก็บอกว่าเออแต่ยังไม่พามาแนะนำหรืออะไรใดๆ
อย่าว่าแต่พาเขาไปเจอหนูยังไม่มีเวลาไปเจอใครเลย ใช่เมื่อกี้พี่เต้ยเจอพี่แต้วพี่แต้วถามตั้งใจไม่มาเจอปะเนี่ย
เออ
ค่ะ